อจ้าเด้อขอให้เจ้าร่ำๆรวยๆเฮงปังๆเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เฮามีความผิดเฮาขอโทษหลายๆ <laughs> ครบชั่วโมงแล้วเฮาสิไปแล้ว <laughs> พี่จิรวรรณจ้ามื้อเจอกันเด้อโอเคบ่พรุ่งนี้เจอกันนะโอเคบ่จ้ากะเอาผ้ายันบังผีเลยว่าซั่น <laughs> ผีหนีเบิดว่าซั่นจากโดนัทแนะนำมาว่าซั่นนู่นดีกับคำมากะบอกพี่พี่บ่ย้านดอกว่าซั่นอยู่คนเดียวข้างหมาเห่าก็ย้านแล้ว <laughs> มันจังไดมันจังไดสรุปย้านหรือบ่ย้านพี่กาน้องกาจะเก็บมีดกรีดยางเรียบร้อยขออนุญาตก้มหัวฟาดหมอน <laughs> นี่ที่นี่ว่าซั่นแล้วว่า พี่หวานเจ้าสิไปนอนแล้วติขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆพี่หวานจ้าเดี๋ยวหนูไปเลี้ยงหมดพี่พิงค์อีกว่าซั่น <laughs> ใช่กระตินก็ไม่มาแล้วกระจินก็ไม่มาแล้วพี่จิรพรบอกว่าจ้าว่าซั่น <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่จิรพรจ้า love you love you กาเปิดเพลงหมอลำนอนกล่อมเลยว่าซั่นจากโดนัทว่าซั่นคางมาว่าซั่นว่า บ้านพี่พิงมีก็มีมดให้เลี้ยงว่าซั่นเว้าไปเว้าไปนูรีพี่ดีใจเด้อย่าตัวกันเด้อนูรีจ้าพี่กาพี่กาบ้านพี่พิงทำไมไม่ดันผมก็งงว่าซั่นเฮ้บ่ดันจังไดเฮาไปเข้าไปหาเจ้ายามใดเจ้าก็ปึกปึกเฮาสิเว้ากับไผก่อนเฮาก็จ้องแต่มีดเจ้าอยู่หั่นล่ะเจ้าก็บ่ก้มต่ำจักเทื่อเด้อันสิมาเบิ่งข้างข้างข้างเจ้าก็นั่งอยู่จั่งซี้มันก็ถ่ายเห็นแต่เขียงเบิ่งแต่มือบ่เห็นหน้าเจ้าเลยแต่ละมื้อแต่ละเดน่ะโนดวังว่านอนจ้าโอเคบ่เฮาเข้าไปนะ <laughs> โอเคบ่บ้านเจ้าคนก็หลายหลายเด้เฮ็ดจั่งใด <laughs> นัดทุกไปแล้วมีแต่เพลงว่าซั่นแม่นติน้องกาจั่งใดอย่าฟ้าวขำโดนัทขำมามีมดจริงๆว่าซั่นแม่นตินูริดันกันเองโนดว่าซั่นจักกาว่าซั่นแล้วขำมาเมื่อวานอยู่หนูไปดูให้ไหลว่าซั่นเข้าใจเห็นแล้วนูริเฮาก็เห็นแล้วเฮาก็ไปเบิ่งบ้านเจ้าแล้วเอาบ่ทันไหลเจ้าเด้ผมมาถึงบ้านพี่ค่ะว่าซั่นอุ๊ยเว้าไปโนด <sighs> โดนัทบอกตีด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 ีตีว่าซั่นตีไผตีไผก่อนแมลงวันก็มาว่าซั่น <laughs> แม่นนูริขำมาเว้าคือแท้โนดจ้า love you พี่พิง love you โอเคบ่โนดจ้าตอนนี้เฮาก็บ่อยากปีนต้นงิ้วปานใดเดะหรือว่ากระทะทองแดงขอทำโตดีๆก่อนเพราะว่าสิกลับเมืองไทยแล้วย้านมันมีสัญญาณแบบว่าเครื่องบินมีปัญหาย้านคักแต่เดะตอนนี้บ้านโน้ตไปไม่มีทางลงลงคนหลายโพดแม่นแม่นถูกต้องกาจากาเว้ามาแล้วเลขยี่สิบหายเมยเอาส่ำนี้ล่ะเอากี่คำตอนมาซั่นพี่ไอด้าให้มาขอบคุณหลายๆพี่ไอด้าจ้าขอบคุณทุกไลค์ทุก love เด้อขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยน้องๆทุกท่านเลยเพื่อนๆทุกคนเลยโอเคบ่จ้าขอบคุณหลายๆปีนไปโลดต้นงิ้ว <laughs> กะตอนนี้เดี๋ยวก่อนให้บินฮอดไทยก่อนจังสิไปปีนโอเคบอตอนนี้ขอไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้เจ้ากรรมนายเวรก่อนตอนนี้โอเคบอ <laughs> เอาควันไปนำประสันเว้าไปกะพี่เสือเย็นบอกน้องกาสวัสดีว่าสั่นจากพี่เสือเย็น เดี๋ยวไปรับพี่พิงกี้ไปไหนกันดีว่าสั่นอุ้ยแม่นตีนัวจ้าเว้าไปมันคือความฝันของพี่พิงเลยเด้เว้าไปเด้ออย่าเว้าไปเด้แมลงวันตอมหัวว่าสั่น <laughs> แม่นตีโดนัทเว้าไป ผมฝันดีครับคุณพิงกี้ทำงานบ๊ายบายจ้าได้ได้พี่นุสอนจ้าขอบคุณหลายๆนอนหลับฝันดีจุ๊บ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 โอเคบอไปทำบุญให้เจ้าต้นไทรเหรอวะ <laughs> ใช่โดนเออใช่มิสเตอร์กิมจังใดเดี๋ยวสระผมทุกวันเลยว่าสั่นจังใดโดนัทบอกมา พี่เสื้อเย็นสวัสดีค่ะจากนุ่งลีเอ้ยจากกาจากกาจ้าจากน้องกา ไปแล้วนะทุกคนขอบคุณหลาย ๆ เด้อขอบคุณสำหรับการมากระทืบไลค์กดไลค์กดกด subscribe คอมเมนต์ทุกคนเลยทุกคนเลย everyone โอเคบอทำบุญทำบุญให้ต้นงิ้วว่าซั่นแม่นน้องกาบอก บินไวกว่ายุงอีกว่าซั่นเป้าไปจังใดโดนัทแมลงบ่แม่นแมลงวันแมลงสาบเหรอหรือว่าจังใด โดนัทโอเคบอขอบคุณทุกคนเลยโอเคไหมไปแล้ว เจอกันไหมมื้ออื่นเด้อพี่จิรพรขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อโอเคบอขอบขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณทุกคนเลยโอเคบอจ้าไปแล้วเด้อ see you tomorrow เด้อเลิฟยี่สิบเจ็ดว่าซั่นนูรีบอกแมลงวันว่าซั่นพี่นัดว่าซั่นกากาคำมานูรีพี่ไปแล้วขอบคุณหลายๆนูรีจะบ่ถึงบ่เป็นหยังนูรีจะถึงถึงเกินเกินยี่สิบพี่